กำลังขับรถไปปิกนิกนะทุกคนแต่ว่า ตอนแรกมันแดดออกแล้วตอนนี้กว่าจะทำกับข้าวตำส้มตำนี่นั่นแล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวใช่ปะแดดหุบแล้วแล้วก็ในแอปอะมันบอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งฝนจะตกก็ไม่รู้ว่าปิกนิกแบบใดนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราต้อง เออเป็น นักท่องเที่ยวเป็นคนปิกนิกหรือว่าเป็นผู้ประสบภัยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เราดูในพยากรณ์อากาศมันบอกว่าฝนจะตกใช่ไหมเราก็เลยเอาของกินนะทิ้งไว้ในรถก่อนแล้วก็เอามาเดินเล่นกันก่อนเพราะว่าเราเพิ่งกินข้าวเช้ากันมาด้วยไงจะกินเลยปิกนิกเลยมันก็ใช่ที่เนาะก็เลยเออมาเดินเล่นก่อนอะไรก่อนอย่างงี้นะ นี่ก็เป็นเมืองบาซาซุงเยนนะคะมันจะมีทะเลสาบอยู่กลางเมืองเนาะแล้วก็มาเดินเล่นได้มาออกกำลังกายได้อะไรเงี้ย ก็มีพวกมีนกมีเป็ดมีอะไรให้เดินดูเล่นนะแล้วก็บังเอิญเราไปเจอที่นั่งที่มันอยู่ฝั่งขวามือนะปกติเราเคยมาหลายครั้งแล้วไม่เคยเห็นไม่รู้ว่ามันปิดหรือมันยังไงนะแล้วก็ปกติมันจะมีเรือเป็ดอะไรอย่างงี้ด้วยที่แรกเราคุยกันว่าหรือเราจะถีบเรือเป็ดด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าสงสัยมันหนาวมั้งเขาเลยเอาเรือเป็ดเก็บไปแล้วเรือแต่ท่าเรือเนี่ยนะ ปกติหน้าร้อนมันจะมีเรือเป็ดด้วยเคยคิดจะมาปั่นเหมือนกันแต่ว่า ตอนนั้นมันน่าจะไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเนี่ยมันจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะก็เลยไม่ได้ปั่นนะสรุป แล้วก็เนี่ยก็ไปซื้อของซื้ออะไรนะเสร็จแล้วก็มาปิกนิกนะแล้วก็เราทำตำแตงมาใช่ไหมเราก็จะมาซื้อเป็ดทอดกับไก่ทอดที่ร้านอาหารนะคะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเราไม่ได้อยู่เมืองใหญ่ไงมันก็เลยแบบไม่แพงมากนี่มาถึงตรงจุดที่เราจะนั่งกินกันใช่ไหมมันจะเป็นแบบสองชั้นมันไม่ค่อยมีใครขึ้นมาหรอกปกติเราก็ไม่เคยขึ้นมานั่งตรงนี้นะเราเห็นวันนี้ก็เลยเออขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่ดีใช่แหละ แล้วก็ <laughs> อันนี้แกล้งมิกกี้นะ
Freust du dich?
Ja. Äh. Nee.
มาถึงก็เอาเลยนะเราคนไทยของกินต้องจัดเต็มนะเราเอาเป๊ปซี่มาเป็นเครื่องดื่มแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งใส่แก้วมานะแล้วก็เนี่ยเราก็เตรียมเลยเดี๋ยวเตรียมทำตำแตงเราแยกน้ำส้มตำกับกับตัวแตงแตงกวามานะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาเขย่าก่อนนะคะเราเลือกตำแตงเพราะว่าตำแตงมันไม่ต้องตำแบบตำอะไรมากมายแค่เขย่าเขย่ามันก็โอเคแล้วอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็นตำอย่างอื่นมันควรจะแบบ ได้ตำได้อะไรสักหน่อยนึงนี่แล้วก็หน้าตาอาหารของเราวันนี้นะคะ ก่อนจะมาเนี่ยมิกกี้ก็พูดอยู่ว่าปิกนิกในความหมายของคนฝรั่งเนี่ยนะเขาหมายถึงแบบกินอะไรง่ายๆพวก snack พวกแซนด์วิชพวกอะไรอย่างงี้นะผลมงผลไม้นะคนไทยเราตำแตงฉ่ำตำแตงข้าวเหนียวแล้วตำแตงวันนี้อร่อยมากใส่ชูรสมาชูรสถึงอ่ะอร่อย ตั้งแต่เรามากินนี่พูดคำว่าอร่อยไปหลายรอบมากแล้วมิกกี้ก็อร่อยด้วยนะเราเคยถามมิกกี้ตอนที่กลับไปเมืองไทยอะถ้าใครเคยดูคลิปแล้วจะจะน่าจะพอจำได้ว่าเธอกินปลาร้าไหมอะไรเงี้ยมิกกี้บอกไม่กินไม่กินได้ไงกินประจำเนี่ยตำแตงก็ใส่ปลาร้าแต่ว่าเหมือนความนัวความอะไรมันก็ เนียนๆไปอะเนาะคือแต่เป็นแบบปลาร้าตัวๆอย่างเงี้ยน่าจะกินไม่ได้แต่เป็นปลาร้าแบบอย่างเงี้ยปลาร้าขวดเงี้ย ใส่ชูรสในตำแตงนะโอ้ซดน้ำกันฉ่ำ เสียดายรอบนี้เราไม่ได้ทำไก่ย่างมาเองไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าไม่ทำเหมือนแบบอยากจะทำอะไรง่ายๆเนาะเตรียมส้มตำเตรียมข้าวเหนียวมาแล้วก็มาซื้อไก่ทงไก่ทอดอะไรข้างนอกแต่ว่าสรุปคือพ่อค้าทำผิดนะก็เลยได้แต่เป็ดทอดมานะก็เลยเศร้าๆนิดนึงนะเสียดายรอบหน้าเดี๋ยวทำไปเองให้หมดเลย หมั่นเคี้ยวใส่อยากจะไปอุดหนุนเนาะเมืองมันไม่ค่อยใหญ่นะมันไม่ค่อยมีคนมาหรอก เราอยากเอออยากจะไปซื้อของซื้อของบ้างเนาะอยากกินข้าวนอกบ้านอยากกินกับข้าวฝีมือคนอื่นบ้างอะ เบื่อนะฝีมือตัวเองนะทำอะไรอะไรมันก็เหมือนเดิมนะแต่ว่า เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยมันชอบทำผิดมั่งมันไม่อร่อยมั่งอะไรเงี้ยมันมันนะ แต่บรรยากาศก็คือแบบเออสนุกสนานนะเราก็ชอบปิกนิกมากเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะชอบเหมือนเราไหมแต่คนแบบยังอยู่ในเมืองใหญ่บางทีเขาไปกินข้าวในร้านอาหารไปเที่ยวคลับไป เที่ยวผับไปอะไรอย่างงี้แต่เราเราสนุกอะ
ทุกคนมาปิกนิกกันแล้วนะ ได้ปิกนิกสักทีเมื่อกี้คือเดินมาแล้วรอบหนึ่งแล้วฝนมันตกก็เลยไปซื้อของก่อนแล้วกลับมาปิกนิกแล้วคือแดดออกพอดีเลยแบบ ออกนิดๆนะถึงมันจะไม่ออกเยอะก็เถอะนะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
Was อร่อย
อร่อยมากส้มตำ ส้มตำอร่อยมาก
Ja, richtig.
กินอาหารคาวเสร็จนะกินส้มตำอะไรเสร็จก็เก็บของนะจริงๆมีผลไม้กับมีขนมที่เราทำอีกนะแต่ว่าก็เออนั่งเล่นย่อยกันก่อนเนาะคือบรรยากาศอะมันดีเลยแหละแต่ว่าอากาศวันที่เราไปมันไม่ถึงกับดีมากวันก่อนนั้นอากาศดีมากวันก่อนนั้นแบบแดดออกอากาศแบบยี่สิบองศาฉ่ำเลยนะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ไปเหมือนเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยๆกันก็เลยเออพักผ่อนเนาะแล้วก็วันเสาร์มันว่างไงก็เลยมากันมามากันวันเสาร์แต่ว่าอากาศก็โอเคไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะก็ค่อนข้างเย็นนะสิบแปดสิบเก้าองศานะได้อยู่
So schön. So schön Licht.
Bin wieder so weiß.
Schön.
Nee. Mal wieder nach Thailand.
เราตำส้มตำมาใช่ไหมตำแตงมาทำข้าวเหนียวมากะว่าจะมาซื้อไก่ทอดกับ กับเป็ดทอดที่นี่แต่ว่าสั่งเป็นเป็ดทอดอย่างเดียวไม่ได้ไก่ทอดอย่างเดียวไม่ได้ก็เลยได้เป็ดทอดไก่ทอดกับข้าวมา แล้วเขาทำผิดอ่ะเขาทำเป็นเป็ดทอดอะถูกแต่ไก่ทอดไม่ได้มาได้เป็นไก่ผัดผักมาแทนซึ่ง มันก็เศร้าๆอะเนาะไม่อยากกินไก่ผัดผักอยากกินไก่ทอด ก็เลยนั่นแหละได้กินไปหน่อยนึงกินเป็ดหมดแล้วก็อีไก่ทอดก็เหลือไว้ไปกินตอนเย็นมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามันแพงไหมก็ไม่แพงนะสองกล่องเมื่อกี้มันแค่ สิบสามยูโรเอง ใช่ไหม
ใช่ไหม Was?
ดูมุสใช่ครับซากัน
ใช่ครับ
เก่งมาก
นั่งย่อยกันสักพักหนึ่งก็เอาองุ่นออกมากินกันอีกแล้วนะพักเดียวพักแบบพักสั้นด้วยนะ ก็เอาองุ่นออกมากินอีกแล้วเหมือนความรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรกินต้องเอาออกมากินให้หมดนะ ก็เหมือนที่บอกไปนะเรามันคนไทยนะกินส้มตรงส้มตำอะไรอย่างนี้เรายังบอกกับมิกกี้เลยว่าคนไทยคนอื่นนะถ้าเกิดเขาไปเยอะๆนะเขาเอาครกไปด้วยเลยเอาครกไปตำที่นู่นเลยไม่ได้แบบตำมาจากบ้านแบบนี้นะ มิกกี้ก็ จึ้งนะ คนไทยมันจึ้งเกิน แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราลองให้นางเป็นคนเตรียมของกินบ้างดีว่านางจะเตรียมอะไรมาบ้างแบบสไตล์เยอรมันฝรั่งเขาจะเตรียมอะไรไปปิกนิกบ้างเนาะ อย่างเราอะเราชอบกินแบบยังไงอะชอบกินให้มันถึงๆอะ เราเป็นคนที่แบบว่าเวลาไปเที่ยวไหนอะความทรงจำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวมักจะผูกติดกับของกิน สมมติว่าไปเที่ยวทริปไหนอาหารอร่อยเท่ากับทริปนั้นสนุก แต่ถ้าทริปไหนอาหารไม่อร่อยแบบอาหารฝรั่งเศร้าๆอย่างเงี้ยหรือไม่ ไปไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดอาหารไม่อร่อยก็คือทริปนั้นไม่สนุก ความทรงจำมันเป็นแบบนั้นไง อันนี้เราเอาเค้กกล้วยหอมที่เราทำออกมากินด้วยนะแล้วมิกกี้บอกว่า ไม่กินหรอกอิ่มแล้วอิ่มมากเลยเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็เอามากินนะแล้วดูหน้าตา อยากกินด้วย อยากกินด้วยแหละ แต่เค้กกล้วยหอมสูตรเนี้ยอร่อยจริงเราประทับใจมากเลยคือทำหลายครั้งแล้วก็แบบอร่อยทุกครั้งแล้วรอบนี้เราทำ double เป็นสองสูตรเลยนะ มันก็ยังโอเคอยู่อะแต่อีสูตรหลังมันอาจจะไม่ฟูเท่านะ เพราะว่าเค้กเราทำเสร็จแล้วไม่ได้อบเลย มันก็เลยอาจจะแบบไม่ฟูเท่ารอบแรกนะเมื่อกี้ก็บอกว่าทำไมอันที่มีช็อกโกแลตของนางทำไมฟูไม่เท่าอีกอันนึงทำไมน้อยกว่าอะไรเงี้ย คือมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาการที่เรารออบด้วยไงเรามีแต่หม้อทอดไร้น้ำมัน มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีทางเลือกนะ นี่ดูหน้าตาคนไม่อยากกินนะ มิกกี้ชอบบ่นว่าอยู่กับเราอะอ้วนท้องเบ้อเร่อเลย แล้วก็เราก็บอกว่าไม่ต้องกินก็ได้ ของนะมันยังอยู่ที่บ้านถึงไม่กินมันก็ไว้กินวันหลังได้อะไรอย่างเงี้ยนางแต่แบบ เหมือนอดใจไม่ไหวอะต้องกินต้องกินตลอดอะไรอย่างงี้ แต่นี้เราแซวนางนะว่าแบบโอ้ยคนที่บอกว่าอิ่มเมื่อกี้ไปไหนแล้วนางบอกว่าวิ่งหนีไปแล้วนะ ไปเรื่อย เนี่ยเราก็นั่งเล่นคุยกันดูวิวนู่นนี่นั่นไปสักพักหนึ่งนะคนก็มาเดินเยอะอยู่นะแล้วคนอะ คือมันจะมีคนเดินอยู่ข้างล่างเราอยู่ประมาณชั้นสองนะมันมีที่นั่งชั้นหนึ่งแล้วเราก็เป็นที่นั่งชั้นสองใช่ปะแล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วมองเราทุกคนเลยนะไม่รู้มองเราที่เป็นคนเอเชีย หรือมองการแต่งตัวของเราหรือว่ามองว่า อีพวกนี้มานั่งกินอะไรกันตรงนี้อะไรอย่างงี้นะ แต่ก็นั่นแหละก็สรุปก็คือสนุกดีนะนั่งกันสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเย็นๆหนาวๆก็เลยกลับบ้านนะนี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ